นับถอยหลังรับลูกแฝดหญิง เตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูก4 เริ่มนับถอยหลังบีม-ออย เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่สำหรับครอบครัวตันจรารักษ์ของนักร้องนักแสดงหนุ่มบีมกวี ที่ตอนนี้ภรรยาสุดที่รัก ออย อฏิพรณ์กำลังอุ้มท้องลูกสาวฝาแฝดกว่า 36 สัปดาห์แล้ว อีกไม่กี่วันข้างหน้าบ้านตันจรารักษ์ก็เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ถึง2คนด้วยกัน ก่อนหน้านี้แม่ออยก็ได้อัปเดตถึงลูกสาวว่าหมามีก็อวบขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักหนูแฝดคนละ2โลแล้ว ทุกอย่างยังโอเคดีหมด ปากมดลูกยังอยู่ในเกณฑ์ 3 เซนติเมตร สวยๆ รอบพุง 42.5 ตอนจบน่าจะใหญ่กว่าท้องแรก อยู่ในพุงนุ่มนิ่มของมีจนครบกำหนดคลอดมงคลที่อาจารย์โชคให้มานะลูก ล่าสุดคู่รักบีม-ออย พร้อมด้วยลูกชายฝาแฝด น้องธีร์-น้องพีร์ ไปถ่ายภาพครอบครัว พร้อมลูกสาวอีก2คนในครรภ์ ก่อนที่แม่ออยจะมีกำหนดคลอดในอีกไม่ช้า ซึ่งพี่ๆดูอบอุ่นน่ารักกันมาก จุ๊บน้องแฝดหญิงกันละมุนอ่อนหวานสุดๆ